ต่อกันที่บทวิเคราะห์นะคะ โดยหลังนาซายุติโครงการสำรวจสภาพภูมิอากาศในไทย ก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่านี่เป็นเครื่องยืนยันที่จะต้องเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เพราะได้เห็นความแตกต่างระหว่างรัฐบาลที่มาจากเสียงประชาชนส่วนใหญ่แต่ว่าไม่มีเส้นกับยุคหนึ่งนะคะที่มีรัฐบาลเส้นใหญ่ทำอะไรก็ชนะทางเทคนิคไปหมด ติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน จากคอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 เรื่อง เลยไม่ได้ไปอวกาศ ด้วยความคิดเห็นอันเป็นวิทยาศาสตร์ของเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการจำนวนมาก ทำให้การม้วนเสือกลับบ้านของโครงการนาซาส่งผลสะเทือนในด้านลบต่อฝ่ายต่อต้านอย่างมาก จนต้องปฏิเสธกันพลวันโยนผิดกันไปมาระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลว่าใครกันแน่เป็นคนทำพัง เพราะปฏิกิริยาจากประชาชนส่วนใหญ่หลังได้รับฟังข้อมูลอันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วพบว่านี่คือการนำเอาโครงการดินฟ้าอากาศที่ประเทศไทยและในภูมิภาคนี้จะได้รับประโยชน์เมื่อเป็นเกมการเมืองจนสุดท้ายก็พังพินาศ พังกันต่อหน้าต่อตาแล้วก็มองหน้ากันเลิกลักก่อนชี้นิ้วโทษใส่กัน อันที่จริงพรรคการเมืองกลุ่มสวเครือข่ายกลุ่มเคลื่อนไหวการเมืองที่อยู่เบื้องหลังม็อบต่อต้านทักษิณทั้งหลาย มักจับมือกันเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในทุกๆกรณีด้วยสูตรเดียวกันนี้ เริ่มจากจับโยงผลประโยชน์ทักษิณตั้งข้อสงสัยด้วยความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆนานา แล้วก็ลงเอยเป็นการยื่นตีความยื่นเอาผิดยื่นถอดถอนผ่านองค์กรอิสระต่างๆ แม้รัฐบาลนี้จะมาจากการเลือกตั้งแท้ๆมาจากมือของคนกว่า 15 ล้านได้ชัยชนะอย่างท่วมท้นแต่สุดท้ายก็พบว่าปัญหาเดิมๆยังไม่จบ ยุคหนึ่งเรามีรัฐบาลเส้นใหญ่ทำอะไรก็ชนะทางเทคนิคไปหมด วันนี้เรามีรัฐบาลที่มาจากเสียงประชาชนส่วนใหญ่แต่ไม่มีเส้น อาการสะดุดของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งนำมาสู่การถกเถียงอย่างเปิดเผยและเปิดหน้าของนักวิชาการนักนิติศาสตร์ ได้ทำให้คนส่วนใหญ่ได้เข้าใจถึงความจริงอย่างจะแจ้ง จนเข้าใจอีกด้วยว่าทำไมรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยต้องยอมถอยทั้งที่นักกฎหมายจำนวนมากหนุนหลังกระแสเสียงสังคมเอื้ออำนวย เหมือนกับกรณีนาซาที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ล้วนเอาด้วยกับรัฐบาลประชาชนได้ฟังข้อมูลข่าวสารก็เข้าใจถึงโครงการสำรวจเมฆและฝน รู้เท่าทันขบวนการยกเมฆ แต่ลงเอยรัฐบาลก็ต้องถอย นั่นเพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่มั่นใจในหลายๆกลไกที่อยู่นอกเหนือการเมืองปกติ กลัวเดินไปสู่หลุมดำ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาหลังจากโครงการนาซาต้องยุติลง วันนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความจำเป็นต้องเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เพราะวันนี้สังคมไทยอยู่ในจุดเผชิญหน้า ฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน มองว่าการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือให้นักซื้อเสียงเข้ามายึดกลุ่มอำนาจรัฐ ฝ่ายนี้เชื่อกลไกอำนาจอื่นๆที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนมากกว่า ยังเชื่อว่ากองทัพต้องมีบทบาท ต้องมีหลายๆกลไก เข้ามาหยุดนักการเมืองโกงชาติ เลยมีรัฐธรรมนูญที่เต็มไปด้วยกับดัก กับอีกฝ่ายที่เห็นว่าระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง คือระบบที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด อำนาจอื่นๆที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วม ควรยุติบทบาทไปเสียที เท่ากับสู้กันระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่เชื่อมั่นเลือกตั้ง กับฝ่ายต้องการประชาธิปไตยเสรีภาพของประชาชน เมื่อยังไม่ไปไหน เราก็เลยไม่ได้ไปอวกาศ ต้องมานั่งเฝ้าดูมดเดินย้ายไข่กันต่อไป